หนึ่งก้อนนี้กับหนึ่งก้อนนี้ อันไหนจะละลายเร็วกว่ากัน มาทดสอบกันค่ะ
แล้วมาดูกันว่าแก้วเก็บความเย็นตัวนี้นะคะ จะเก็บความเย็นได้นานขนาดไหน ระหว่างน้ำแข็งหลอดก้อนเล็กกับน้ำแข็งก้อนใหญ่ แบบไหนจะละลายหมดก่อนกัน ผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก้อนใหญ่หมดไปแล้ว ก้อนเล็กยังคงรูปร่างของน้ำแข็งให้ได้จับเล่นอยู่
Wow.
ฝาปิดดูแข็งแรงดีมาก มีหลอดดูด รูระบายอากาศเมื่อเราดูดน้ำ มีฝาเปิด ส่วนหลอดด้านในแข็งแรง ทางร้านให้แปรงขัดหลอดมาด้วย สายแม่บ้านอย่างพวกเราพลาดสิ่งนี้ไม่ได้เลย พิกัดตรงลูกศรชี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ